สวัสดีค่ะ เป็นแบตเตอรี่ของ vivo วาย หกหก นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ vivo วาย หกหก ตัวเนี้ยนะคะ มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อ่ะ อันเนี้ยมันโป่งออกมานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวเนี้ยนะคะอ้าออกมาเลยนะคะ ขนาดปกติเนี่ยมันจะเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ และทีนี้เนี่ยแบตบวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ จะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ จะสังเกตได้ว่าพอใส่แบตตัวใหม่ไปปุ๊บ มันจะไม่ดันฝาหลังนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆ แล้วก็มีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ หลังจากเปลี่ยนแบตไปก็จะสามารถใช้งานได้ ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ vivo วาย หกหก นะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ